สวัสดีชาวเรือทุกคนสวัสดีครับ มากันตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ย ตอนนี้สี่ทุ่มนิดๆมากี่โมงครับ ห้าโมง ใครคิดว่าตัวเองมาเช้าที่สุดมากี่โมงครับ สิบโมงสี่ทุ่ม ใครมาเร็วกว่าสี่ทุ่มบ้าง มากี่โมงครับ ห้าโมงเย็นวันนี้ใครมาเร็วที่สุดผมมีรางวัลให้ ด้านหลังมากี่โมงครับ บ่ายสอง อยากจะไปให้รางวัลแต่ว่าบังเอิญลงไปไม่ได้จริงๆนะ คนมันเยอะ ช่วงนี้เมื่อกี้นั่งรถตู้มานะครับฝนตกก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับระวังจะเป็นไข้เป็นหวัดกันนะ เป็นหวัดแล้วก็จมูกก็จะเริ่มคัดคัด ปากก็จะเริ่มพูดไม่ได้ออกนะครับเจ็บคอนะฮะอาการที่สำคัญนะครับหูไม่ได้ยินเนี่ยฟังเพลงบี้ไม่ได้เลยนะครับ ขอบอกว่าเรื่องนี้นี่เป็นปัญหาระดับชาติเลยทีเดียวนะฮะต้องส่งเรื่องยื่นฟ้องไปถึงท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกันเลยทีเดียว ใช่ไหม วันนี้เห็นถ้าเขากันไปนะคนผอมๆนี่เป็นหวัดผมไม่กลัวนะกลัวแต่คนอ้วนๆนี่นะครับเป็นทีเป็นไข้หวัดหมูเลยนะครับ ใช่ไหม อย่างเช่นน้องข้างหน้านี่เป็นต้น แต่ไม่เป็นไรนะครับพอดีว่า ผมชอบคนอ้วนเพราะคนอ้วนไขมันจะเยอะจะให้ความอบอุ่นกับผู้ชายได้ดีนะ มีเขียนมาบอกว่าวันนี้รุ่นพี่มงฟอร์ดมาดูด้วยนะครับขอดูมือรุ่นพี่มงฟอร์ดหน่อยฮะมงฟอร์ดคือโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งในเชียงใหม่ที่ผมจบมานะครับมีไหมเอ่ยรุ่นพี่มงฟอร์ดนะครับลูกป่าไม้เหรอวันนี้มีลูกป่าไม้เลยครับลูกป่าไม้ด้วยยังรู้เหรอครับ โอ้ยบ้านนอกด้วยกันเนาะมาพอกันเนาะ ผู้เฮาเจ้าเชียงใหม่นะครับบ้านนอกด้วยกันก็มาพอกันนะครับ เห็นตลกโปกฮาอย่างนี้ กลับไปก็เหงาเหมือนเดิมนะ ด้วยความเป็นคนที่มากมายนะครับไม่ได้เหงาเพียงแค่วันสองวันนะ ผมเหงาถึงเจ็ดวันอ่ะ วัน อาทิตย์เธอไปจากฉัน วันจันทร์ ดูเหมือนมันช่างว่างเปล่า ฉันต้องนอนเหงา ถึงวันอังคารจนเช้า ใจมันร้าวเสียจนนอนไม่หลับ เย็น วันพุธตั้งใจจะลืม กลับจันทร์ ข้ามคืนถึงพฤหัส วันศุกร์มาแล้ว ภาพเธอก็ยังคง ก็ยังเจ้าเดิม เจ็ดวันที่ต้อง เจ็ดวันที่เศร้าอย่างนี้ ไม่มี วี่แววจะหาย เจ็ดวันที่เธอลืมกัน เจ็ดวันที่สิ้นเดือนใด แต่ฉันไม่รู้เมื่อไรวันไหนจะลืมเธอ วัน พรุ่งนี้หรือนานแค่ไหน หนึ่งเดือนหรือข้ามไปจนเป็นปี ต้องใช้กี่ความเหงา ลบภาพเก่าคราวนี้ ไม่มี อะไรที่ค้างคา เจ็ดวันที่ต้องทนเหงา เจ็ดวันยังเศร้าอย่างนี้ ไม่มี วี่แววจะหาย เจ็ดวันที่เธอลืมกัน เจ็ดวันที่สิ้นเยื่อใย แต่ฉันไม่รู้เมื่อไรวันไหนจะลืมเธอ วันอาทิตย์เธอไปจากฉัน วันจันทร์ดูเหมือนว่าฉันว่างเปล่า ฉันต้องนอนเหงา ถึงวันอังคารเช้า ใจปวดร้าวที่จะนอนไม่หลับ เย็นวันพุธตั้งใจจะลืมกลับจำข้ามคืนถึงวันพฤหัส วันศุกร์กันแล้ว ภาพเธอก็ยังคมชัด วันเสาร์ ความเหงาก็ยังเท่าเดิม สักวันคงลืมเธอได้ลงสักวันก็คงเหมือนคนเก่าไม่เหงา ไม่ทรมาน เจ็ดวันที่ต้องทนเหงา วันเศร้านี้ ไม่มี วีแววจะหายไป เจ็ดวันที่เธอลืมกัน เจ็ดวันที่สิ้นเยื่อใย แต่ฉันไม่รู้เมื่อไรวันไหนจะลืมเธอ เจ็ดวันที่เธอลืมกัน เจ็ดวันที่สิ้นเยื่อใย จากนี้ต้องคอยบอกใจจำไว้ต้องลืมเธอ ขอขอบคุณนะครับทุกช่อดอกไม้ที่มาให้นะครับขอขอบคุณมากเลยนะ แต่ว่าที่ชอบมากที่สุดก็คือการที่ให้แบงค์พันแบบนี้นะครับ ได้มาสองใบสองพันแล้วนะฮะ วันนี้ค่าตัวมาเพียงแค่พันห้าได้ถึงสองพันเลยทีเดียว ขออนุญาตรับของนี่นะครับด้านในหวังจะเป็นทองคำเพชรนะฮะ ขอบคุณครับ มีซีดีให้เซ็นด้วยเหรอฮะจริงเหรอขอบคุณมากเลยผมเซ็นให้เลย ชอบมากคนซื้อของจริง วันก่อนไปเดินคลองถมนะครับ วี ซี ดี ออกได้วันเดียวคลองถมออกตามเลยครับ รู้สึกเปล่าเปลี่ยวหัวใจกันเลยทีเดียววันนี้นะครับคนที่มารอตั้งแต่บ่ายสองห้าโมงเย็นเลยก็สองสามทุ่มนะครับการรอคอยจะไม่น่าเบื่อต่อ